ทุกคนเห็นบ่ ไรเดอร์มันมาแล้ว ไรเดอร์มันมาแล้ว นักล่าปลาแห่งท้องทุ่ง มันมาแล้วมันมาแล้วพี่น้อง ย่องสามคุ้มแปดคุ้มมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เพราะมันเห็นไอ้เจ้าแผน เฮีย แม่มันมาแล้วโอ้โห ดูนางทำ เห็นยังเลยนั่นฮะ มันจะมาซุ่มโจมตีเห็นยังนี่ฮะ เออ ไอ้นี่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว บอสน อืม พร้อมทิ้งระเบิดจับไปจ่า